If I come up and I fall off, that's on me. That's on me. If I come up and I fall off, that's on me.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ กับการแต่งหน้าลุคนี้ค่ะ ปกติไม่ค่อยแต่งลุคนี้ให้เพื่อนๆดูกันเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นลุคที่ฉ่ำๆวาวๆหวานมากขึ้นนิดนึงนะคะ อย่างตอนนี้มีรอยสิวอยู่บ้างนะคะ ก็จะใช้รองพื้นที่มีความปกปิดมากขึ้นนิดนึง แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์แต้มตามจุดที่มันยังกลบไม่ได้ซะทีเดียวนะคะ เน้นสีตา สีปาก สีแก้ม พยายามให้มันใสมากขึ้นนะคะ ไปติดตามชมกันได้นะคะ ว่าแต่งหน้าออกมาให้ได้ลุคนี้แต่งยังไงค่ะการเซตหน้ากันก่อนเลยนะคะ ทาครีมกันแดด ทา moisture ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆแล้ว จะมาแต่งหน้าให้ดูกัน ก็จะไม่ล้างหน้าใหม่นะ นาก็จะใช้กระดาษซับมันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ซึ่งนาชอบมาก อันนี้มันเป็นของญี่ปุ่น จริงๆมันมีหลายยี่ห้อที่มันเป็นลักษณะกระดาษแบบนี้นะคะ มีขายในร้าน Beauty วัตสันอะไรพวกอย่างเงี้ย ชอบมากกว่าที่มันเป็นฟิล์มสีฟ้าๆเนาะ ไม่ได้ดูดเอาน้ำมันออกมาเยอะมากเกินจนหน้ามันจะแห้งอะไรเงี้ย พอซับๆให้น้ำมันส่วนเกินออกไปจะได้ไม่วุ่นวายกับตอนที่เราแต่งหน้า ลง moisture ไปแล้วเนาะ หนูนาจะแค่ลง primer อะไรก็ได้ ใครจะลง moisture ทับอีกรอบหนึ่งก็ได้เพื่อให้หน้าชุ่มชื้นหน่อย เหมาะกับการที่จะแต่งหน้าต่อไปนะคะ อันนี้หนูนาใช้ของ BOBBI BROWN นะคะ เป็น Vitamin Enriched Face Base เป็นตัวที่ช่างแต่งหน้าหลายๆคนวอลแวร์กันมากว่าเป็น Face Base ก่อนการแต่งหน้าที่ดีมาก แล้วเขาก็ใช้แต่งหน้าพวกดารงดาราอะไรแบบนี้ก่อนใช้มา warm ก่อนแล้วค่อยใช้นะคะ เนื้อค่อนข้างเหนอะแต่พอ warm แล้วอะลงผิวได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เน้นบริเวณ T-zone เลยเป็นหลัก สังเกตว่าห้องใหม่อะยังไม่คุ้นชินกับแสงในห้องนะ ไม่รู้ว่าจะเปิดกระจกเปิดผ้าม่านข้างหน้าขึ้นไปดีไหม แสงธรรมชาติมาเต็มๆนะ มันก็จะสว่างมากเกินหน้ามันจะขาวโพลนมากนะคะ หนูนะก็เลยปิดลงมาแล้วก็ใช้ไฟที่มีอยู่ในห้องนะคะ ยังไงลองคอมเมนต์ดูว่าไฟขนาดนี้คือเห็น detail ในการแต่งหน้าหรือเปล่านะคะ ขอมาลง Prep and Prime Setting Spray ได้ทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังการแต่งหน้าทำให้หน้าชุ่มชื้น จริง ๆ จะไม่ซับออกแล้วจะเอาอันเนี้ยลงแล้วก็ซับให้มันชุ่มชื้นก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย รองพื้นที่จะเลือกใช้วันนี้นะคะ หนูนะต้องการให้ finish ออกมาดูหน้าเนียนกริบนะคะนาก็จะใช้ MAC ใช้มานานมากนะคะ Pro Long Wear ความที่เราอะชินกับการที่เราชอบหน้าให้มันปิดหน่อยนะคะ ใช้กับแปรงหัวตัดเห็นไหม brush tool นะคะ หัวที่เป็นอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างปกปิดค่อนข้างดี เกลี่ยรองพื้นได้งานที่แบบตึบหน่อยนะคะ เกลี่ยไปทั่วเลย แปรงพวกเนี้ยถ้าเกิดเรา dab เอารองพื้นเข้าไปหมด มันจะทำให้กินรองพื้นเยอะพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดสมมติไม่อยากที่จะให้กินรองพื้นมาก tap แบบนี้ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ รองพื้นก็จะไม่ค่อยกิน แต่ว่าอันเนี้ยเน้นงานปกปิดเนอะหนูนาก็ใช้รองพื้นเยอะหน่อยเพราะว่างานกับแปรงอะมันจะกริบอะแต่ว่ามันจะเปลืองอะเรามีรอยสิวเนอะเดี๋ยวเราค่อยมาลงคอนซีลเลอร์อีกรอบก็ได้ไม่ต้องเน้นมากรอบแรกเพราะอย่างที่บอกว่ารองพื้นที่กริบอะมันจะช่วยทำให้คอนซีลเลอร์ลดภาระลงแต่วันนี้เราจะใช้คอนซีลเลอร์ สองปั๊มครึ่งหน้านะคะ Pro Longwear ก็ค่อนข้างหนานิดนึงแต่ว่าเวลาเราลงค่อยๆลงจะไม่ได้หนามากรองพื้นมันอยู่ที่แปรงสักประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับรองใช้แปรงลงอะหน้าเนียนกริบลงแบบ stroke สั้นๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็ tap ไปเรื่อยๆหน้าเนียนมากแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะรีบๆอะจะไม่ค่อยอยากใช้แปรงเพราะว่าแปรงมันใช้เวลานานต้อง tap อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าหน้าจะเนียนอะวันนี้นะไม่ได้รีบอะไรนะหนูนะก็เลยจะมาถ่ายทอดเทคนิคผ่านแปรงบ้างเพราะว่าทุกทีจะใช้ puff cushion เป็นหลักสำหรับงานขี้เกียจงานออกมาข้างนอกแต่งหน้าในรถอะไรพวกเนี้ยก็จะใช้ puff cushion นะคะหน้าผากไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะก็จะเอาที่ติดอยู่ในแปรงนิดหน่อย cover สีคล้ายๆกันเท่านั้นเองต่อไปเราก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์นี่เองนะคะ Too Faced ตอนแรกนะได้ packaging อันนี้มันนะคิดว่าเป็นรองพื้นนะเพราะมันใหญ่เหลือเกินดูดิ ใหญ่มากแล้วพอมาอ่านดีๆเฮ้ยมันเป็นคอนซีลเลอร์นี่หว่าตรงไหนที่มันยังปกปิดรอยไม่ดีอ่ะฉันมีกระเนาะมีรอยสิวตรงนี้มันจะเข้มกว่าสีผิวเราประมาณครึ่งเฉดนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์ด้วยสีที่สว่างเวลาจะให้มันกลบเนี่ยต้อง tap อย่าล่างนะคะงานละเอียดผิวเนียนก็ต้องขยันนิดนึงนะคะ ข้อดีของแปรงอีกอย่างหนึ่งนะมันจะทำให้รูขุมขนนะค่อนข้างกริบนะคะเพราะว่าเราเป็นการ tap ลงเข้าไปในรูขุมขนจริงๆนะหน้ามันก็จะเนียนมากนี่สังเกตว่าหลังจากที่หนูนาลง conceal รอยสิวไปแล้วอ่ะมันจะมีความเข้มของผิวหน้าขึ้นนิดนึงนะคะช่างมันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลงคอนซีลเลอร์ในจุดที่มันสว่างขึ้นหน้ามันก็จะถูกไฮไลท์ขึ้นไปนะโอเครองพื้นเสร็จแล้วคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วต่อมานะคะเราจะมาใช้ Hourglass Cotton สว่างกว่าสีผิวหนูนาประมาณหนึ่งเฉดครึ่งนะคะช่วยไฮไลท์บริเวณที่มันดูมืดลงไปนะคะใช้เองนะคะเราก็สามารถลงไปได้เลยเห็นไหมว่าจะขาวกว่าผิวหนูนาลงมุมปากนิดนึง T-zone นิดนึงจมูกนิดนึงจุดไฮไลท์ของหน้านะที่นาต้องลงร่องแก้มเพราะว่าร่องแก้มเนี่ยมันมีรอยบุ๋มลงไปทำให้มันเป็นสีเข้มขึ้นหมายถึงในเรื่องของมิติเนาะถ้าเกิดเราลงสีสว่างลงไปอ่ะมันจะทำให้รอยบุ๋มตรงนั้นอะแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะคะเป็นการหักเหของแสงนะถ้าเกิดใครไม่มีคอนซีลเลอร์สีที่สว่างขนาดนี้นะใช้รองพื้นสีที่สว่างขึ้นก็ได้หรือว่ารองพื้นที่เราซื้อผิดอะไรประมาณนี้เก็บไว้อย่าทิ้งนะพวกรองพื้นสีสว่างพวกนี้มันสามารถเอามาผสมได้นะคะเราก็ blend ต้องใจเย็นๆอ่ะ เป็นปกตินะว่ามันจะขาวแต่ว่าทุกอย่างมันเซ็ตเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเองนะคะหลังจากที่เราลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเช็คในกระจกใกล้ๆถ้ามันยังมีรอยมีริ้วมีอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้นิ้ว tap ต่อได้เลยวันนี้รองพื้นที่นะเลือกใช้คอนซีลเลอร์ที่นะเลือกใช้ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะไม่ค่อยเป็นงานผิวเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบงานกริบไปต่อกับนาได้ค่ะรองพื้น MAC คอนซีลเลอร์ Too Faced Hourglass เนี่ยถ้าเกิดสีสว่างก็เอามาลงใต้ตาลงอะไรอย่างเงี้ยตามที่นาบอกได้หรือว่าใครอยากจะเอาให้มันเสมอกับสีผิวสามารถเอามากลบพวกรอยสิวอะไรแบบนี้อยู่เลย Hourglass คือเนื้อตุบมากดีมากค่อนข้างคุ้มเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะแป้งฝุ่นจุงแซมูลนะคะจริงๆพับมันไม่ได้เอามาอยู่ในกระปุกนะแต่หนูนาเอามาใส่ด้วยกันด้วยความที่แป้งประจุงจะฟุ้งมากเขาก็เลยมีฝานูนขึ้นมาเวลาปิดแป้งมันจะกดรูได้พอดีนะมันไม่ค่อยสะดวกหนูนาก็เลยยัดพัฟเข้าไปพอปิดปุ๊บมันก็จะเป็นรูไม่ค่อย practical เท่าไหร่แป้งเขาก็จะสีขาวเห็นไหมไม่ต้องลงเยอะนะคะลงแค่พอแบบเซตแต่แป้งเขาเนื้อละเอียดมากค่อนไปทางฟุ้งเลยอะจิกนิดเดียวมันฟุ้งมากนะคะแล้วมัน สีขาวอะหนูนารู้สึกว่าเวลาแต่งหน้าแล้วมันจะลอยๆนิดนึงนะ แต่ว่าเราลงแต่น้อยเราก็จะสามารถ control ได้ ทีนี้พอเวลาหนูนาลงเนี่ยหนูนาก็จะใช้แปรงลักษณะหัวพุ่มอันนี้ อันนี้ก็เป็นแปรงของป้าจุงอีกเหมือนกัน อันนี้นาชอบเป็นพิเศษเลยอะหัวเขาว่าจัดพุ่มแปรงมาแบบเวลาลงแป้งอะค่อนข้างนุ่มเนียนเลยแหละจริงๆ แปรงนี้จะเอาไปลงงานรองพื้นหรือว่าเอาไปลงเป็นสีแก้มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ว่าหนูนาชอบเอามาปัดแป้งมากกว่า แปรงของเขาอะนุ่มมาก คือลงแป้งคือเนียนมากนะคะ ความไม่ชอบแป้งของป้าจุงเนี่ยพอมันละเอียดมากอะไม่ค่อยไปอะกับสีผิวเท่าไหร่ มันก็จะเป็นขาวๆนิดนึงอะนะ มือเกลี่ยนิดนึงอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอามาใช้ดูไม่ได้ใช้นานนานแล้วนะคะ bronzer วันนี้ที่ใช้เป็น bronzer ตัวใหม่ที่ลองซื้อมาดู เฮ้ยมันเป็นของถูกที่ดีนี่หว่า โอ ดี บี โอ สีค่ะว่าดูดิ sun kiss มากๆเลยนะคะ ออกส้มๆหน่อยนะ จะใช้คู่กับแปรงค่อนข้างหัวใหญ่ จากหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยผ่านแปรงนี้มาหมดแล้วนะคะ พวกแบบ bronzer ต่างๆนะ เพราะว่าหนูนาชอบเอาแปรงหัวใหญ่อะลงให้ทั่วบริเวณกรอบหน้านะคะ และ โอ ดี บี โอ อะมันก็จะเป็น bronzer ในจังหวะที่แบบค่อนข้างทำให้กรอบหน้าที่ขาวๆโคนๆเนี่ยเชื่อมทำให้เครื่องสำอางไม่ได้ดูตะโกนมากเกินไปอะ สีแบบดีมาก โอ ดี บี โอ นี่แบบเป็นหลักสิบเองอะงงมากเลยอะอยากลองดูไงว่าถ้าเกิดว่าเป็นงาน bronzer ของถูกอะมันจะเป็นยังไง สรุปก็คือแบบ work มาก เข้ากับสีผิวคนไทยดีนะคะ ลงนิดเดียวก็คือทั่วแล้วแบบแค่แต้มอย่างเงี้ยก็ทั่วแล้ว หนูนาลงแค่กรอบหน้านะ จะยังไม่ได้ทำให้หน้าตอบขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้นาลงทั่วบริเวณนะ ให้มันไม่หน้าขาวโปร่งไปนะคะ คิ้วเนี่ยเป็นสิ่งที่หนูนาเน้นรองมาจากผิวเลยนะคะ คิ้วเนี่ยเป็นมหากาพย์เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดใครอยากเห็นคิ้วที่แบบอย่างละเอียดเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้นะ ก่อนอื่นอะเราต้อง groom คิ้วในการปัดแป้งนะ ยิ่งเมื่อกี้ลงป้าจุงไปเนี่ยคิ้วขาวเลยอะมันไปจับกับขนคิ้วนะคะ ก็ปัดแป้งออก ปกติอะหนูนาจะไม่ค่อยทาสีคิ้วเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่เราจะแต่งหน้าให้มันกริบหน่อยนะคะหนูนาขอมาระบายเนื้อสีคิ้ว Heavy Rotation อันนี้เนี่ยสีค่อนข้างอ่อนนะ หนูนาจะใช้สีกลางกับเข้มเนี้ยแต้มนิดเดียวแล้วก็เอามาฝนแบบเบาๆ ไม่ได้เป็นการขึ้นโครงคิ้วด้วยซ้ำนะคะ พื้นสีคิ้วเวลาถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยหรือว่าแดดส่องอ่ะจะดูไม่โล้นข้างในเนื้อไงอย่างที่ย้ำนะคะว่าเราอะลงสีคิ้วแค่ให้มันเป็นพื้นข้างล่างนิดนึงแทบจะแบบไม่ได้ขึ้นมาเป็นทรงด้วยซ้ำนะคะ คิ้วก็ไม่ได้จบแค่นี้เนาะคอสลุกเนี่ยในการเช็คเนื้อคิ้วนิดนึงแค่ขอบขอบปลายคิ้วนิดหน่อย คือคิ้วที่สักไปเนี่ยมันจะแหว่งแหว่งหน่อยอะหัวคิ้วเนี่ยต่ำไปก็จะมาแบบว่าให้มันแบบเป็นเส้นคิ้วเห็นไหมนิดนึงเราก็จะทิ้งคิ้วไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาทาตากัน วันนี้ลุคการแต่งหน้าของเราเนี่ยหนูนะอยากให้ออกหวานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยแต่งหน้าหวานๆเลยนะคะ เลือกใช้สีตาเนี่ยหนูนาจะมาขโมยไฮไลท์ของ Dior เป็นไฮไลท์นะ ซึ่งสีมันอะจะนวลละมุนมาก สีชมพูอันนี้ทั่วบริเวณเปลือกตา สีมันจะเป็นสีวาวๆนะคะ เนื้อสีไม่ค่อยมีหรอก มันจะมีความวาวๆฉ่ำๆแบบไม่ต้องคิดมาก เวลาเราเอาไฮไลท์ลงที่เปลือกตา มันจะได้ความสว่างแล้วก็เนื้อสีนิดหน่อยนะคะเห็นไหมสวยมาก palette นี้คือคุ้มมากนะคะ ทุกช่องเนี่ยสามารถเอาเป็นไฮไลท์แล้วก็สามารถเอามาทาตาได้หมด สีชมพูนี่ยากมากเลยอะเวลามาเป็นไฮไลท์อะนะ เวลาเอามาทาตามันจะสวยกว่านะคะ ลากลงมา
If I come up and I fall off, that's on me.
ข้างล่างอย่างนี้ เลย
If I fold, Not sell out, that's
เราลงชมพูทั่วเปลือกตาแล้วลงมาข้างล่างแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาใช้สีน้ำตาลในการคัดเบ้านิดนึงนะคะ หนูนะอยากให้มันแค่อ่อนๆเท่านั้น มันจะประมาณน้ำตาลอย่างเงี้ย มันมีหลาย palette แหละ พอดี Charlotte Tilbury มันอยู่ใกล้มือเนาะ สีประมาณนี้มันจะอมชมพูหน่อยนึงนะคะ พอเวลามาคัดเบ้าอ่ะ มันจะดู smooth สีชมพูของเราอ่ะมันเป็นชมพูที่สว่างแล้วนะคะ เราก็จะมาคัดเบ้าน้ำตาลเบาๆ แค่นิดหน่อย ความเป็นมิติขึ้นนิดหนึ่งชมพูทั้งเปลือกตามันจะวาวไปสำหรับคนไทยเนาะเพราะว่าคนไทยอะลูกแก้วตามันจะออกสีดำน้ำตาลเข้มก็คือมีน้อยคนมาก อันนี้นะใส่คอนแทคเลนส์มันมันจะดู soft ลงไปนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจะให้แต่งตามได้อะไม่ต้องใส่คอนแทคก็สามารถคัดเบ้าขึ้นมาแล้วมันดูกลืนไปได้นะ เพราะว่าเราใช้เป็นสีน้ำตาลไป blend กับสีชมพูที่มันสว่างทั้งตาเนาะเขียนตาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงว่าเราจะมาคัดเบ้าเพิ่มดีไหมจะโล้นไปไหมอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับอายไลเนอร์ที่เราลงด้วยนะคะอายไลเนอร์ที่เราลงวันนี้นะคะเราจะใช้สีน้ำตาลเข้ม Cosluxe หนูนาไม่ค่อยเขียน liner ด้วยสีดำเท่าไหร่เพราะว่า liner ที่เป็นสีดำอ่ะมันจะทำให้ดูหล่อให้ดูตาคมเกินไปนะ เป็นคนไม่ชอบ liner ที่แบบเขียนคมๆอย่างนี้อยู่แล้วเพราะรู้สึกมันจะทำให้ตาดุจริงๆมันแล้วแต่คนถ้าเกิดคนหมวยหมวยตาเล็กๆก็เขียนได้แต่ว่าหนูนาเป็นคนตาโตอยู่แล้ว ถ้าหนูนาเขียน liner ที่มันคมจัดมากเกินไป มันจะทำให้หน้าดูดุลุคการแต่งหน้าจากหวานก็จะดูไม่หวานนะคะ Cosluxe อันนี้เป็นสีน้ำตาลที่แบบน้ำตาลน้ำตาลจริงๆนะคะ ลงไปเหอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยเอาหน้าลงขอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะใช้แปรงนะคะในการมาเกลี่ยให้มันดูฟุ้งอีกทีนึงนะคะ แปรงก็จะใช้แบบประมาณแปรงหัวตัดอะไรก็ได้ blend ให้มันฟุ้งๆนะคะ เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ สังเกตตาที่ยังไม่ได้เขียนนะมันก็จะดูเบลอๆไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะคะพอเขียนขึ้นมาแล้วนิดนึงเนี่ยพอจะมีมิติขึ้นบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้โหเข้มฉูดฉาดขนาดนั้นนะหนูนาเขียน liner ค่อนข้างคมนะเพราะว่าหนูนาไม่ได้ใช้จากตัวแปรงอย่างเดียวนะหนูนาเอาแปรงหัวตัดไปยีที่หัว liner นะแล้วนะก็ค่อยๆเอามาลากนะคะ มันก็จะได้งานที่ค่อนข้างคมนิดนึงนะคะ ด้วยความที่มันเป็นสีน้ำตาลก็จะดู soft กว่าการที่ใช้ liner สีดำเนาะเพราะฉะนั้นแปรงกับ liner คู่กันมากๆนะคะ liner ที่เป็นพู่กันแบบนี้นะคะ มันจะได้ finish ที่แตกต่างกว่าการใช้ liner ดินสอ แล้วก็มาเขียนด้วยพู่กันแบบนี้ ซึ่งหนูนาชอบมากกว่านะคะ จริงๆแล้วตอนแรกนะคิดว่าน่าจะใช้ liner พู่กันเนี่ยในการที่จะ fill in ช่องโบโบอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ใช้แล้ว ตอนนี้นะก็พอใจกับ finish look ของ liner แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาติดขนตานะคะ ซึ่งขนตาที่หนูนาใช้ประจำเลยนะคะ ของญี่ปุ่นโกจินะคะ ทุกคลิปก็คือใช้อันนี้นะคะ แต่งหน้าแต่งตาเบาๆใช้อันนี้มันก็เบาได้ หนักๆก็สามารถดัดขนตาปัดเพิ่มมันก็จะเป็น feel ที่มันมากขึ้นกว่านี้ได้นะคะ ใช้กาว ดี ยู พี เหมือนเดิม ที่คีบของไดโซเหมือนเดิมนะคะน่าใช้ที่คีบของอะไรไม่ได้เลย ใช้ไดโซอันดีอันเดิมมาตลอด ใช้มาตลอดเลยอะหกสิบ บาท ตอนที่นาไปญี่ปุ่นนะจำได้หนูนะซื้อเป็น สิบ อันเลยนะ ก็ค่อยๆล้มหายตายจากไป คือมันไม่ได้ใช้แล้วหมดไปหรือเสียไปแล้วมันหาย ไม่ได้ตัดขนตาเพิ่มนะคะ เพราะว่าลุคเนี้ยไม่ได้อยากให้มันฟูมากกว่านี้ละ อันเนี้ยก็กำลังดีนะคะ ติดขนตาไปแล้วเราจะรู้ว่าเราอะต้องการความชมพูเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนนะคะนาก็รู้สึกว่าหนูนะอยากได้ความชมพูเพิ่มขึ้น ขอมาลงเพิ่มที่เบ้าตานิดนึง ด้วยความที่มันเป็นสีชมพูไฮไลท์เนี่ยมันก็ไม่ได้ชมพูจัดขนาดนั้นนะคะ ไม่ขัดเบ้าแล้วนะ เป็นชมพูที่ฟุ้งแค่นี้พอนะคะ ปัดขนตาล่างนะคะ เพื่อให้ได้ตาที่เสร็จสมบูรณ์มากกว่านี้นะคะ The Falsies Push Up Drama Maybelline นะคะ เป็นซี่ๆเนอะแล้วก็เกือบแห้งแล้ว สามารถเอามาปัดขนตาล่างได้ด้วย เดี๋ยวหนูนาจะเอาไปปัดขนคิ้วด้วยนะคะนาชอบเอามาสคาร่าขนตาแห้งๆเนี่ยเอาไปปัดขนคิ้วมากนะ ต้องใช้ความพยายามมากนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะหนึ่ง layer แล้วก็ปล่อยแล้วค่อยกลับมา layer ที่สองแล้วถ้าไม่พออีกก็ layer ที่สาม layer ที่สี่ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ความพอใจ การปัดขนตาล่างอ่ะมันจะได้ finish look ที่สมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็จะทำให้ตาหวานมากขึ้นด้วย ตอนนี้ก็ไปบิวขนตาสองข้างแล้วนะคะ ต้องการให้มันเป็นซี่ๆก็จับช่อเอาหรือว่าใครต้องการให้มันฟูๆก็สามารถใช้มาสคาร่าอื่นหนาๆได้ อันนี้ความลักษณะเป็นซี่เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายต่อการจับให้มันเป็นซี่ๆมากกว่า อันนี้หนูนะก็เอามาปัดขนคิ้วเพิ่มทำให้ขนคิ้วตั้งนะคะอ่ะเปื้อนอย่างนี้ช่างมันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ออกเพราะหนูนาชอบให้ขนคิ้วตั้งเนาะเคลียร์ออกเคลียร์ออก
Before I make my mind.
แปรงมาสคาร่าตาที่มันเป็นแบบซี่ๆแบบนี้มันสามารถเอามาทำให้ขนคิ้วตั้งได้ง่ายกว่ามาสคาร่าคิ้วนะคะ เพราะมาสคาร่าคิ้วอ่ะจะไม่ค่อยแข็งเท่ากับมาสคาร่าตา เพราะฉะนั้นเอามาปรับใช้ได้อะ
Nine to five.
จบที่คิ้วเท่านี้นะ จริงๆแล้วอ่ะหนูนาจะมีเป็นตัวล็อกคิ้วมาสคาร่าใสของ โฟร์ ยู ทู แต่หนูนาลืมอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางในรถนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็สลับเปลี่ยนใช้ได้ ตาเนี่ยเกือบเสร็จแล้ว สิ่งที่นาต้องการเพิ่มเติม คือหนูนาต้องการความ glitter ที่เปลือกตาเพิ่มนิดนึงนะคะ ใช้ glitter ของ Banila Co นะคะ สีมันจะออกโทนชมพูใสๆ คล้ายๆกับตัวไฮไลท์ที่นาใช้เลยเนี่ย ชมพูใสๆ เห็นไหมทาไปตรงกลางตาใช้นิ้ว tap ๆหรือใครถนัดใช้แปรงก็ได้ อันนี้เริ่มแห้งแล้วก็จะได้ control ง่ายหน่อย มันจะมีความวาวๆเนาะ บางคนถ้าเกิดตาหมวยๆอ่ะจะเอามาตรงใต้ตาอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่านาไม่อยากให้ตาตัวเองดูโตไปกว่านี้แล้วนะคะ แค่นี้ก็ตาโตแล้ว ใส่แค่ข้างบนอย่างเดียวนะ วิงขึ้นมานิดหนึ่ง ปากนะคะ วันนี้จะทาปากผสม เริ่มจากรองพื้นสีปากด้วย Super Stay Matte Ink นะคะของ Maybelline สีออกชมพูนมๆนะคะ หน้าหนูนาเนี่ยถ้าชมพูนมอย่างเดียวมันไม่รอดนะ เพราะว่าหน้าหนูนาไม่ได้แบบทรงหมวยหรือว่า เป็นคนหน้าเข้มแล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชมพูนมนมอย่างเดียวมันจะดูซีด ซึ่งถ้าอยู่บนคนผิวขาวอะหนูนาว่าสีนี้ก็คงสวยรอด แต่ว่ากับหนูนายังไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ นะชอบใช้มือในการทาลิปสติกนะคะ มันจะมีความนูดจัดมากเลย ทาแท่งเดี่ยวได้เลยนะ ถ้าเกิดตาเข้มกว่านี้ แต่ว่าวันนี้ตานะไม่ได้เข้มมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมี tint ข้างในเป็นสีชมพูนะ ใช้ของบีชายนะคะ สีชมพูค่อนข้างสวย ไม่เข้มมาก แค่มีเนื้อสีนิดหน่อยอะจะบอกให้ว่า Maybelline สีนี้เนี่ยนะ Royalist เนี่ยเป็นเบอร์ที่กลบสีปากเบลอขอบปากได้ดีมากเลยนะ อยากจะเอา tint สีอะไรใส่ลงไปก็จะมีความเบอร์เบอร์ใครจะให้มันเป็น tint สีแดงก็ได้สุดแล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็จะมาขอ top ความวาวของปากด้วยชาแนลวันนี้นิดนึงคือให้ดูมันเจอเจอนิดนึงอะไม่ต้องลงทั่วปากก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครอะปากไม่ได้บางมาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเบลอเบล่าเข้าไปใหญ่นะคะ ก็จะลงแค่แบบตรงกลางปากกระจับตรงกลางเอยเห็นไหมเดี๋ยวนะขอไปทำผมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะลุคนี้แต่งออกมาก็จะได้ความหวานขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งปกติหนูนาไม่ค่อยแต่งแบบนี้เท่าไหร่นะคะ สิ่งที่ยังเน้นแทบจะทุกคลิปก็คือพยายามจะกลบรอยสิวให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างเม็ดเนี้ยเพิ่งแตกไปหนูนาไม่อยากจะไปเน้นมากเกิน เพราะว่ามันอยู่ช่วงบริเวณ T-zone ระหว่างวันมันจะ crack มันจะเป็นรอยแตกนะก็เลยไม่ได้เน้นมากนะคะ แต่ก็เดินผ่านไปผ่านมาก็อาจจะงงๆว่าเฮ้ยรอยสิวหรือเปล่าพอหลอกคนอื่นได้ก็แกล้มนะ เมื่อกี้ที่พอหลังจากเสร็จ finish look นะนะรู้สึกแก้มตัวเองยังไม่ชมพู ก็เลยขโมยสีชมพูของ โฟร์ ยู ทู รุ่นเก่าเลยนะคะ Love Me More แพ็กเกจกลมอันเก่าแรก ๆ เลย ติดดีมากๆ หนูนะไม่ทราบว่า โฟร์ ยู ทู ยังมีขายอยู่หรือเปล่า แต่นาบอกเลยว่านามีทุกสี สีสวยทุกสี ติดแน่นทุกสี Number seven อะคือสีสวยแต่ว่ามันไม่ค่อยติดผิว เป็นสาเหตุที่ว่ามัน hit pan เร็ว เพราะว่ามันสีไม่ค่อย pigment เท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวนี้ใช้เยอะมากจนตัวหนังสือมันจางไปหมดแล้วนะคะ มันใช้แบบครั้งหนึ่งไม่เยอะเลยนะคะ ออกมาได้ลุคนี้นะคะ happy มาก ตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วนะคะพุงใหญ่มากแล้ว เจ็ด เดือนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็การที่ลุกขึ้นมาแต่งหน้ามันก็จะสร้างสีสันให้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ เตรียมพร้อมที่จะมีน้องต่อไปนะคะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแต่งหน้าลุคนี้ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์อะไรใด ๆ ที่ใช้ในคลิปนี้ scroll down ลงไปข้างล่างนะคะ ใน description box นาจะเขียนรายละเอียดของทั้งเครื่องสำอางแล้วก็แปรงที่ใช้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เหมือนอย่างทุกคลิปที่นาเขียนไว้ข้างใต้เนอะใครสงสัยผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม เขียนลงไปใน comment box ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูนาจะพยายามตอบทุกคนเลยนะคะ เพราะปกตินาเป็นคนอ่านคอมเมนต์เองของนาอยู่แล้วนะคะ ในคลิปต่อๆไปอยากให้นาทำคลิปอะไรนะคะ มากระซิบบอกกันใน comment box ด้านล่างได้เลยนะคะ คลิปต่อไปที่นายอยากจะทำก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเตรียมของสำหรับน้องหนูกำลังตั้งครรภ์ก็ดีหรือว่าจะไปคลอดอะไรแบบนี้ซึ่งหนูนาก็เป็นมือใหม่มากๆเช่นเดียวกัน แล้วก็คิดว่าก็ต้องไปดู Review ของคนคนนี้ แล้วก็เอามาประกอบการตัดสินใจ เดี๋ยวเอาไว้มาทำเป็นเวอร์ชั่นฉบับของหนูนาเนอะเพราะว่าจริงๆแล้วการเป็นคุณแม่มือใหม่เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในชีวิตเหมือนกันเนอะทุกคนก็คงมีครั้งแรกของการเป็นคุณแม่กันทุกคนเนาะแต่ละคนก็จะมีแนวทางมีของก็ดี มีการเตรียมตัวแตกต่างกันไป หนูนาก็อยากจะมาแชร์มุมนี้ของนาเช่นเดียวกันนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะ เดี๋ยวมาติดตามรอดูกันนะคะ ว่าหนูนาจะทำคลิปอะไรออกมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ